กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับนี่เลยนะฮะสำหรับพระเอกนะฮะของรายการเรานั่นก็คือ M Smart Plus Coffee พี่จ๋าจะไม่พูดเยอะนะสำหรับ
ครับ
M Smart Plus Coffee คุณโทรไปถาม
อืม
call center เองแล้วกัน
อืม
แต่น้องๆผู้หญิงไม่ต้องทานนะคะซื้อให้คุณผู้ชายทานตัวนี้เขาจะมีพระเอกของเขาเลยก็คือ L-Arginine นะ L-Arginine เนี่ย อาจจะไปช่วยในเรื่องของการดูแลเพศชายส่วนรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยหนูโทรเข้า call center
โทรเลย
สินค้าไม่แพงกล่องละสามร้อยห้าสิบ
ครับ
นะมีสิบห้าซองนะฮะ
อือหือ
แฟนกลับมาแล้วเหนื่อยแฟนกลับมาแล้วท้อแท้อะทานตัวนี้กันไปนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้จัดโปรให้ด้วยค่ะ
อืม อาจจะโปรเลยนะครับหนึ่งกล่องราคากล่องละ สามร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้มีเป็นเซตด้วยนะครับ ซื้อนะครับกาแฟ M Smart Plus Coffee จำนวน สาม กล่องนะครับ เราแถมให้เลยอีก หนึ่ง กล่องซื้อ สาม แถม หนึ่ง แบบนี้ ราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นครับ สนใจโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ นะฮะ หรือที่ ไลน์ แอดสุขภาพดี สแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ สนใจอยากติดต่อลงโฆษณากับรายการเราเมาส์มันคันปากมาวางด้านหน้าเหมือนกาแฟ M Smart Plus Coffee แบบนี้ ก็โทรได้ที่เบอร์นี้ครับ ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์
เต็มแล้ว
แปด เก้า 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 ห้า นะคร
เดี๋ยวัมาล้นแล้วมึงกูเหนื่อยนะ
บ อ่ามาเติมกันมาเบียดกันไปเลยนะฮะ
ค่ะ
เอาคุณผู้ชมครับเราไปดูกระแสของคดีคุณแตงโมกันนิดหนึ่งดีกว่าเพราะเมื่อวานก็
วันนี้เผานี่
อ่าใช่
วันนี้เผา
แล้วก็เห็นเมื่อเช้าทางด้านของคุณแม่กับคุณเบิร์ตก็เคลื่อนย้ายร่างของคุณแตงโมไปแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าเราไปดูฝั่งคุณกระติกบ้างดีกว่านะครับลั่นว่าตนเนี่ยเป็นผู้เสียหายจ่อฟ้องอัจฉริยะแน่นอนนะครับกระติกมีการเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสเมื่อวานนี้นะครับกับพี่หนุ่มกรรชัยยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับ
อืม
Facebook นะแฮปปี้เมรอนพัชรวีรพงศ์นะที่เขากำลังแชร์กันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับที่ปล่อยภาพปล่อยคลิปโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆมาเนี่ยถามว่ารูปพวกนั้นน่ะมีไหมคุณกติกก็เลยบอกว่าหนูว่าไม่มีนั่นเป็นรูปจากเครื่องของคุณโมคือโทรศัพท์เวลาใช้ถ่ายรูปหนูกับโมจะบ้าถ่ายรูปกันเยอะมากเลยเครื่องหนูก็จะมีแต่รูปโมส่วนเครื่องโมก็จะมีแต่รูปหนูนะฮะสุดท้ายจบทริปเราก็จะมาแลกกันมาส่งให้กันและกันนะครับส่วนเรื่องของการรู้รหัสโทรศัพท์หรือ Account ไลน์ Clubhouse หรืออื่นๆของคุณแตงโมเนี่ยคุณกติกรู้จักหรือเปล่า
อืม
พี่หนุ่มถามแบบนี้คุณกติกบอกไม่รู้เลยค่ะไม่เคยเข้าไปยุ่งกับ Account ของเขาเพราะเป็นส่วนตัวเขาคงแบบว่าเป็นคนหวงรูปเนาะกติกเป็นคนถ่ายรูปก็เขาเรียกว่าไงอะแบบผัดกันอะมันก็เครื่องนั้นก็มีแต่รูปอีกคนนึงอีกคนนึงก็มีรูปอีกคนนึง
คือมันมีคนแฮ็ก
ครับ
มันมีมือแฮ็กแฮ็กเข้าไปแล้ว
อ่าส่วนส่วนที่คุณแม่บอกว่ากติกนะมีรหัสแต่คุณกติกก็ยืนยันว่าไม่มีไม่มีเหมือนกันนะฮะแล้วตกใจไหมวันที่เพจของแตงโมโพสต์ลงโพสต์รูปอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คุณกติกก็เลยบอกว่าอุ้ยก็ตกใจว่าอุ้ยใครเป็นคนโพสต์อ่ะแล้วชี้เป้ามาที่เราเลยกล่าวหาว่าเราเนี่ยอ่าโน่นนี่นั่นต่างๆก็งานเข้าหนูอีกแล้วคิดว่าใครเป็นคนทำดีกว่าต้องถามกติกเนาะเขาก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในเพจนั้นนะเยอะมากเลยรูปของคุณกติกอ่ะบอกว่าคิดว่าเป็นบังแจ็คเท่าที่มีข้อมูลก็ต้องดูว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องไหมเขาทำแบบนี้ได้อย่างไรทำไมได้รูปไปใช้วิธีการไหนนะฮะสุดท้ายเองแล้วเนี่ยคุณกติกก็บอกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
รายชื่อที่ฟ้องดำเนินคดีไปแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับออกมาพูดเลยนะฮะในรายการโหนกระแสคือหนึ่งหมอของขวัญสองคุณจินนะฮะสามีคุณหนิงปณิตาแล้วก็สามคือสสเต้มงคลกิจนะครับซึ่งแม้จะยกฟ้องแล้วก็อุทธรณ์ต่อนะฮะขณะที่รายชื่อจ่อฟ้องได้แก่คุณอัจฉริยะนะครับที่เป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับซึ่งจะรอพูดจบก่อนแล้วก็รวบรวมหลักฐานดำเนินคดีในครั้งเดียวส่วนคุณแม่ของคุณแตงโมไม่ได้ฟ้องนะครับเพราะว่าอยากจะให้เป็นการพูดคุยกันก่อนนะฮะแล้วคุณกติกจะมาฟ้องแม่ของคุณแตงโมทำไมนะฮะแล้วคุณสงสัยแบบนี้นะครับแต่หนึ่งรายชื่อนั้นเนี่ยที่หลักๆที่ดำเนินคดีไปแล้วนะคุณแม่
เออ
มีหมอของขวัญมีคุณจีนแฟนคุณหนิงแล้วก็สสเต้คราวนี้เองหมอของขวัญเห็นแบบนี้แล้วเราก็ต้องไปดูฝั่งหมอของขวัญว่าเคลื่อนไหวอย่างไรเนาะเพราะคุณกติกเองก็พูดออกรายการโหนกระแสไปด้วยเมื่อวานนี้หมอของขวัญก็เลยตอบกับคุณกระติกแบบนี้นะครับบอกว่ากระติกเนี่ยที่จะฟ้องยินดีแล้วก็เต็มใจให้ฟ้องนะครับเพราะว่าหมอเองก็บอกว่าพร้อมแล้วก็หมอมีปัญญารับผิดชอบกับคำพูดของการกระทำของตัวเองค่ะ
เออ
นะฮะเพื่อนตกเรือแทนที่จะรีบช่วยกลับวิ่งหาทนายไล่ฟ้องคนพูดไม่เข้าหูดูออกเลยนะคะคนอ่าคนเป็นต้องเป็นคนยังไงแบบนี้นะฮะ
เออ ไม่ ไม่ไม่คุณหมอต้องไม่พูดแล้ว
เออไม่เคยบอกว่ารู้จักกันไม่เคยบอกว่าสนิทกันบอกแค่ว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนนะฮะเพราะจะคบใครสักคนเนี่ยส่วนตัวค่อนข้างจะคัดนะคะและคิดว่าคุณไม่ผ่านมาตรฐานอันนี้สรุปง่ายๆคือหมอของขวัญนะคุณแม่เขายืนยันบอกว่าโอเคไม่เป็นไรถ้าคุณกติกจะฟ้องก็โอเคฟ้องได้นะฮะยินดีและเต็มใจให้ฟ้องเลย
คือคือต้อง เข้าใจเข้าใจเข้าใจกันค่ะจริงๆแล้วก็ไม่อยากให้มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกหนึ่งรายชื่อนะคะที่ที่ที่เขาขอเขาขอเข้ามาไกล่เกลี่ย
ครับ อืมใช่ อืม
นะคะอย่างที่พี่เต๋าเคยบอกไปเมื่อหลายวันก่อนแล้วกันนะคะก็คือแอนนา
ใช่ใช่ครับ ครับ
หนึ่งคนแรกที่เขาจะฟ้องเลยคือแอนนาแต่ว่าด้วยความที่แอนนาเนี่ยเขาสายตรง
อืม อืม
สายตรงมาเลยจากที่อเมริกาที่เวกัสนะคะเขาสายตรงมาเลยแล้วก็เขาขอพูดคุยแล้วก็นัดทานข้าวขอคุยขอเจรจา
ครับ อืม
นะคะโดยมีคุณเฮเลนเนี่ยเป็นคนกลาง
อือฮึ
ที่จะแบบว่าเออคอยให้มันให้มันจบจบกันไปนะอย่าไปฟ้องร้องกันเลยเพราะการขึ้นศาลไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะแต่เราก็ทราบมาตั้งมามามาหลายเดือนแล้วว่าเขาจะฟ้องเนี่ยก็จะมีหมอของขวัญ
ครับ อืม
แล้วก็มีพี่อัดนะคะ
อืม
ส่วนเต้นี่คงจะเป็นรายชื่อใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะอ่าแล้วก็แอนนาแต่ว่าแอนนาเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะขอเขาจะขอนัดทานข้าวกับกติก
ครับ ไปคุยกันนอกรอบ
ขอคุยนอกรอบนะขอไกล่เกลี่ยเคลียร์ใจกันนะคะก็ก็ถ้าถ้าใครมีช่องทางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพี่ว่าก็เคลียร์กันก่อนที่เขาจะฟ้องดีกว่า
ครับ อืม อืม
นะคะอย่าไปท้าทายแล้วก็อย่าไป อย่าไปให้ข่าวอะไรมันมากกว่านี้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่บนเรือ
อืม อืม
ทุกคนที่พูดมาพูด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 ไม่มีใครอยู่บนเรือ
ครับ
แม้กระทั่งริมตลิ่งก็ไม่มีใครได้ทั้งหมดก็ไม่มีใครอยู่บนตรงนั้นหมดเลย
เออ เดี๋ยวก่อนนะแม่คือเมื่อวานที่ก็ได้มีโอกาสดูไฮไลท์เนาะโหนกระแสอีกคนหนึ่งแล้วทำไม ทำไมคนนี้ถึงทำไมไม่โดนเพราะว่า
อ๋อให้ให้ทนายดูแล้ว
อ๋อ
ข้อความก้ำกึ่ง
อ๋อเหรอ
ใช
อันนี้ผมส่งสัยเองนะไม่ได้เกี่ยวกับข่าวนะ
คนนี้ให้ทนายความดูแล้วแต่ข้อความที่เขาให้สัมภาษณ์เนี่ยมันยังก้ำกึ่งมันยังไม่โชะแบบเป็นหมิ่นประมาทร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนคนนี้ก็ยังเป็นข้อความที่ก้ำกึ่งแล้วก็คงจะไม่มีตังจ่ายอย่างแน่นอนก็คือคนนี้
อืม
นี่
ก็ก้ำกึ่งเหมือนกัน
ก้ำกึ่ง
เออ
แล้วก็ฟ้องไปก็ไม่มีอะไรให้เพราะว่าทุกวันนี้ก็ทุกวันนี้ก็ยังลำบากอยู่
อืม อืม
เวลาฟ้องหมิ่นประมาทต้องฟ้องคนรวย
อืม
ประเด็นของการฟ้องหมิ่นประมาทอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
อืม
ฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ยเขาจะนิยมใช้ฟ้องคนรวย
อือฮึ
เพราะว่าคนรวยเนี่ยจะนิยมจ่ายเลย
อืม
อืม
อ้าวแล้วแล้ว
และที่พูดมาทั้งหมดรวยไหม
อืมก็มีเงินหมดแต่ว่าอ่ะอีกกระแสหนึ่งอันนี้ก็สงสัยเหมือนกันคือก็มีกระแสว่าคุณกติกจะไปฟ้องแม่คุณแตงโมด้วยก็เลยงงว่าจะฟ้องใน
รวยหมด อืม อันนี้เรื่องเรื่องแม่ไม่ทราบว่าจะฟ้องไม่ฟ้องเพราะว่าไม่เคยได้ข่าวไม่เคยได้ข่าวว่าจะฟ้องแม่
เออ ครับ แต่เมื่อวานไงพี่หนุ่มก็เลยถามบอกว่าเรื่องของคุณแม่น่ะคือเอาไว้ก่อนไม่ต้องไม่ไม่ได้ฟ้องเพราะว่าอยากไปคุยกันก่อน
เขาคุยได้เขาสนิทกัน
เออ ครับ
เขาคุยเขาเคลียร์ใจกันถ้าใครมีช่องทางมีเพื่อนนัดเจอนัดทานข้าว คุยกันก่อนได้
อืม
อย่าไปท้าทายคุยกันก่อนแล้วก็เออ
อืม
ขอโทษขอโพยกันไป
อืม
นู่นนี่นั่น
อืม
มันก็อาจจะจบ
อืม
ไม่ต้องไปไปไปให้ศาลท่านตัดสินแต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่าไปท้าทายแล้วก็ฟ้องมาฟ้องกลับฟ้องมาฟ้องกลับอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
พี่บอกเลยว่าการฟ้องแก้เกี้ยวเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าจะช่วยได้สักทุกเรื่อง
ปะทุกันไปใหญ่เนาะ
เออนะคะถ้าเราผิดจริง ยังไงก็คือผิด
ก็คุยกันดีกว่า
คุยกันดีกว่าเพราะว่าคดีหมิ่นประมาทเนี่ยศาล
ครับ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ศาลมักจะให้ไกล่เกลี่ยหมด
อืม
นะครับเพราะว่าศาลท่านมองว่าของพวกนี้มันสามารถคุยกันได้ไกล่เกลี่ยกันได้ยอมความกันได้
อืม ครับ
เอานะ ใจใช้ใจคุยกันนะนึกถึงความดีงามซึ่งกันและกัน
อืม
อย่าใช้ความโกรธไปฟ้องเพราะถ้าใช้ความโกรธไปฟ้องเนี่ย มันก็ไม่มันก็ไม่สนุก
ปะทุกันไปใหญ่ไม่จบไม่สิ้นนักทีนะฮะ
เออนะคะให้ใช้ความรักคุยกันดีกว่านะคะอืมนะฮะ
เออ ครับ อ่ะจบแล้วนะฮะ
อ่ะฝากไปด้วยนะคะ M Smart Plus Coffee นะคะคุณผู้ชมนะคะสำหรับ M Smart Plus Coffee เป็นกาแฟสำหรับคุณผู้ชายแต่คุณผู้หญิงซื้อนะคะพระเอกของเขาคือ
ครับ
L-Arginine ดูแลฮอร์โมนเพศชายส่วนรายละเอียดคุณโทรเข้า call center นะคะรายละเอียดโปรโมชั่นเราจะทิ้งไว้ที่หน้ารายการค่ะ
อ่ะจัดเลยนะครับหนึ่งกล่องเนี่ยราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าคุณซื้อเป็นโปรโมชั่นไม่เซ็ตซื้อสามกล่องแถมฟรีไปเลยอีกหนึ่งกล่องสามแถมหนึ่งแบบนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นสนใจโทรเบอร์นี้ครับเบอร์นี้ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่ไลน์สุขภาพดีครับสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ
อ่ะ
ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจติดต่อลงโฆษณาอย่าลืมครับเบอร์นี้รีบโทรได้เลยครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้าครับ
นะพักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ